สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกับคุณครูยาหยีอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งวันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ โดยความสำคัญของวันแม่แห่งชาติเป็นยังไงเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
รักคำไหนยิ่งใหญ่กว่ารักแม่ รักจริงแท้จะหาไหนไม่มีเหมือน รักของแม่จริงใจไม่บิดเบือน รักของแม่คอยเตือนให้ลูกดี แม่คำนี้มีค่าเกินกว่าพูด แม่เปรียบทูตเชื่อมความรักเชื่อมศักดิ์ศรี แม่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกดี แม่คำนี้ลูกรักจะตอบแทน สวัสดีค่ะเด็กๆ ในเดือนสิงหาคมนี้มีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือวันอะไร ติ๊กตอก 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 นั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเอง ในวันนี้คุณครูการ์ตูนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาติ งั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย นับว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 หรือเป็นวันเกิดนั่นเองค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่คือ ดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกและมีอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนกลิ่น สีของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลาและหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทยการไหว้มารดาจึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลักและในบางแห่งได้มีการนำดอกมะลิทำเป็นเข็มกลัดติดที่ปกเสื้อหรืออกเสื้อเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะเด็กๆ ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนคอยผลักดันให้ลูกเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ การปฏิบัติตนในวันแม่ นำพวงมาลัยไปกราบแม่ ขอพรแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญตักบาตรและทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมงานจัดกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการ การประกวด เพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ที่สถานที่สำคัญของส่วนราชการในคืนวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ การบอกรักแม่ไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันแม่ แต่สามารถทำได้ในทุกๆวันเลยนะคะเด็กๆ การแสดงความรักเด็กๆสามารถทำได้ทุกรูปแบบที่เราถนัด เช่น จะกอด จะหอม จะให้ดอกไม้ จะทำการ์ด ก็ทำได้หมดเลย วันนี้คุณครูการ์ตูนขอตัวไปเตรียมพวงมาลัยมากราบเท้าคุณแม่ก่อนนะคะ Happy Mother Day สุขสันต์วันแม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในวันแม่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงความรักกับคุณแม่แค่เพียงวันนี้วันเดียวเท่านั้น เราต้องรักคุณแม่ทุกๆวัน เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แค่นี้คุณแม่ก็ชื่นใจแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพถ่ายคู่กับคุณแม่ มาให้คุณครูยาหยีได้ดูในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า คุณครูยาหยีจะพาเด็กๆทำการ์ดอวยพรวันแม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย